ใหม่ม้งนะครับก็ถือว่าเป็นงานวัฒนธรรมประเพณีชนเผ่านะครับ ที่ทาง ชนเผ่าม้งซึ่งเป็นคนไทย ชาติพันธุ์นะครับของเรานะครับก็ เป็นงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับของชนเผ่าแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยว ของพื้นที่ของเราด้วยนะครับในพื้นที่อำเภอพญาเม็งรายของเราซึ่งก็มีชนเผ่าอยู่นะครับทั้งหมดก็ 3-4 หมู่บ้านนะครับในพื้นที่2ตำบลก็คือของเรา ตำบลแม่เปานะครับแล้วก็มีอีกพื้นที่หนึ่งก็คือตำบลตัดควันนะครับก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับที่พี่น้องชนเผ่าได้ยังสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันนี้ไว้ครับ
รู้สึกยินดีและขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้ให้เกียรติตำบลแม่เปา ผู้นำชุมชนและพ่อแม่พี่บรรลุ สัมฤทธิ์ผลดังที่ตั้งไว้ทุก
เรียนท่าน ทิติพันธ์เข็มขาว ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เปา ท่านคณะกรรมการจัดงาน ผมมีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในการเปิดงาน ปีใหม่ม้ง
ปีใหม่ม้งแต่ละปีเนี่ยช่วงที่หลังจากเก็บผลผลิตทางการเกษตรแล้วเขา ทุกตั้งแต่สมัยนู้นมาละเขาจะ มาจัดประเพณีปีใหม่ม้ง เล่นลูกช่วงหาคู่ตีลูกข่าง แล้วก็ยิงหน้าไม้ แล้วก็ร้องเพลงเกี่ยวกับ คู่โต้ตอบกันครับ
คณะครูนะผมก็อยู่ในบริเวณนี้ก็เชิญบนเวทีด้วยนะครับผม เ
ดี๋ยวผมขอ ซื้อ เจ้าลูกตัว ชาวของเรนเตโลเตโล เตโล
<laughs>
อ๋อนั้นท่าน
ไทยสมาพันธ์ชาติพันธุ์สามัคคีแห่งประเทศ